วันนี้เรามาทำเมนูแซ่บๆกันอีกคือเก่าค่ะพี่น้องตำแมงกะพรุนนะคะ เด้งๆนะคะ น้ำปลาร้านัวๆค่ะพี่น้องตำแตงใส่แมงกะพรุนนะคะ ทำแมงกะพรุนยังไงให้เด้งๆนะคะ แล้วก็ใส่ปูจืดที่ป้อมดองเอาไว้ด้วยนะคะ พี่น้องบอกเลยว่ารสเด็ดมากๆนะคะ เป็นเมนูที่เป็นกับแกล้มได้ดีค่ะพี่น้อง นะคะ หรือว่าถ้าง่วงๆก็เป็นเมนูที่ตาสว่างเลยค่ะพี่น้องนะคะ เวลาตำป้อมก็ใส่กระเทียมไปสัก 2-3 กลีบนะคะพริกแห้งพริกสดผสมกันมันจะหอมมากๆนะคะ แมงกะพรุนที่เราต้มแล้วนะคะ เอาไปน็อกในน้ำเย็นจะทำให้มันเด้งๆค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเกิดแมงกะพรุนไม่ได้น็อกในน้ำเย็นอาจจะตัวแฟบๆนะคะ เราก็ไปน็อกในน้ำเย็นสักพักหนึ่งนะคะ ตัวเขาจะพองขึ้นแล้วก็กรอบแล้วก็เด้งด้วยค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ตำก็ง่ายๆ ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องน้ำปลาร้านี่กะป้อมกะFC นะคะ FC นายพลค่ะพี่น้อง ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่ากะ ถ้าทุกคนอยากตำส้มตำให้อร่อยก็ลองไปหาตำเบิ่งไปหาซื้อมาตำเบิ่งนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวค่ะพี่น้องมันจะนัวๆนะคะนัวๆแล้วก็น้ำเขาจะแบบ เข้มข้นนะคะ แต่ว่ากลิ่นปลาร้าจะแบบไม่ได้เหม็นนะคะไม่โหน่งนะคะ กะแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบกลิ่นโหน่งๆเหม็นๆแน่แต่ว่าป้อมมักรสที่แบบบ่ค่อยมีกลิ่นโหน่งๆนะคะก็โจ๊ะๆๆๆค่ะพี่น้อง ตำให้เข้ากันนะคะป้อมใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยนะคะป้อมเวลาตำส้มตำจะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ค่ะเราก็จะได้แมงกะพรุนที่กรอบๆนะคะ นุ่มๆนะคะ แล้วก็ปูจืดนะคะ รสชาติก็จะมีเผ็ดมีเปรี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆหอมๆค่ะพี่น้อง ก็ อันนี้ไม่นัวมากเท่าไหร่ก็เติมเพิ่มนะคะ ใส่ประมาณ2ทัพพีอะค่ะพี่น้องแล้วมะนาวเป็นลูก2ลูกนะคะ ก็จะออกรสเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะพี่น้องนะคะ ก็ สีสันประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าชอบป้อมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องป้อมกะวนเวียนอยู่กับตำกับข้าวเนี่ยค่ะพี่น้องเดี๋ยวตำเดี๋ยวยำเดี๋ยวหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ